สวัสดีครับ ในการทำสื่อการเรียนการสอนให้น่าสนใจนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เสียงในการทำสื่อก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือเสียงพื้นหลังนะครับ หรือที่เรียกว่าเสียงประกอบนะครับ เสียงเอฟเฟกต์นะครับ เช่นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าพวกนี้นะครับ หรือนะครับเสียงบรรยายนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำว่าถ้าเราอยากให้นะครับอ่านเสียงบรรยายโดยที่เราไม่ได้อ่านเองนะครับ แต่เราจะไปใช้บริการเว็บไซต์นะครับ มีเว็บไซต์ไหนบ้างนะครับ ที่ให้บริการอ่านเสียงของเรานะครับ ได้โดนใจที่สุดนะครับ ในคลิปนี้ครูอภิวัฒน์จะมาแนะนำกันนะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มจากเปิด Google ขึ้นมานะครับ ไปเว็บแรกเลยนะครับ เว็บนี้ชื่อว่านะครับ Sound of Text นะครับ SOUND นะครับ OF แล้วก็ TEXT กดปุ่ม Enter ครับ Sound of Text นะครับ คลิกเข้าไปเลย หน้าตาของเว็บจะเป็นพื้นหลังสีเขียวแบบนี้ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราจะเห็นคำว่า Text แล้วก็ Voice สำหรับการเลือกภาษานะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับ ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นพิมพ์ข้อความที่เราต้องการ ในที่นี้ผมขอนะครับยกตัวอย่างนะครับ ในสไลด์นี้นะครับจะมีเสียงอ่านเรื่องหน่วยประมวลผลกลาง ผมขอ Copy เลยครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็เอามาวาง Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่ม Submit ครับ เมื่อกดปุ่ม Submit เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเห็นนะครับกล่องนี้ขึ้นมานะครับ Sound จากนั้นจะมีปุ่ม Play กับ Download ให้เรากดปุ่ม Play ครับ
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
โอเคนะครับ นี่คือเสียงอ่านของ Sound of Text นะครับ ถ้าเราอยากได้เสียงจากเว็บนี้เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็บันทึกไฟล์เป็น MP3 นะครับ ไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ มาดูเว็บที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเว็บที่ 2 คือเว็บอะไรนะครับ เว็บที่ 2 ชื่อว่านะครับ tt นะครับ ttsdemo.com นะครับเว็บ ttsdemo.com นี้ก็ให้บริการเกี่ยวกับการอ่านเสียงเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ AI นะครับเนี่ยเวลาเราเคลื่อนเมาส์ไปไหนเขาก็จะมองไปตามเมาส์ของเรานะครับ แล้วก็จะมีการอ่านเสียงโดยการกดปุ่ม play ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้บริการเว็บนี้นะครับ เราก็มาเริ่มจากการเลือกภาษาครับตรงนี้นะครับ เช่น English นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นไทย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นไทยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือก voice นะครับ จะให้นะครับใครเป็นคนอ่านนะครับ นาริสาสราวุธสมศรีถ้านาริสาก็เป็นเสียงผู้หญิง สราวุธก็เป็นเสียงผู้ชายนะครับ สมศรีก็เป็นเสียงผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ให้พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะอ่านลงไปนะครับ ผมก๊อปมาแล้วผมก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะให้เป็นเสียงนาริสาอ่านนะครับ ก็กดปุ่ม Say it ตรงนี้ได้เลยครับ พอกดปุ่ม Say it นะครับนาริสาก็จะอ่านเสียง
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการจากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่
ประมาณนี้ สมมติว่าให้เป็นเสียงผู้ชายสราวุธครับ นะเราก็เลือกสราวุธนะครับ ก็จะได้หน้าสราวุธมานะครับ แล้วก็ลองอ่านนะครับ โดยสราวุธดูนะครับ กดปุ่ม Say it ครับ ให้สราวุธ
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
โอเคนะครับ เว็บนะครับ TTS Demo นะครับ ก็จะอ่านเสียงได้ประมาณนี้นะครับ เว็บที่ 3 ครับ เว็บที่ 3 ชื่อเว็บว่านะครับ Responsive Voice นะครับ R E S P O N S S I V E V O C E นะครับ Responsive Voice นะครับ .org นะครับคลิกเข้ามาที่เว็บนี้ครับ พอคลิกเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ Responsive Voice want to play speech แล้วก็กดปุ่ม allow ไปเลยครับ
Welcome to Responsive Voice.
ก็จะมีเสียงอ่าน
Voice enable your website or app in minutes.
ทักทายตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกภาษาตรงนี้ครับ คลิก
Select a voice.
เลือกแล้วก็มาเลือก ในที่นี้ผมก็จะใช้ภาษาไทยนะครับ มีไทย male กับ female นะครับ จะให้ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่านนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เลือก female
Select a voice.
เสร็จแล้วช่องนี้ก็นะครับพิมพ์ข้อความลงไป ในที่นี้ผมก็จะ Ctrl V อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม play ตรงนี้ครับ เพื่อจะฟังเสียงอ่าน
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
อันนี้เป็นเสียงผู้หญิงอ่านนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายอ่านก็เปลี่ยนเป็น
Select a voice.
ไทย male นะครับไทย male
Select a voice.
แล้วก็กด play นะครับ แล้วฟังเสียง
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
โอเคนะครับ นี่คือเว็บ Responsive Voice นะครับ ก็จะออกเสียงแบบนี้นะครับ เว็บที่4นะครับ เว็บที่4นะครับ ก็เปิดแท็บขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า bot น้อยนะครับ bot noi นะครับ แล้วก็ voice bot น้อย voice นะครับ กดปุ่ม enter เข้าไปครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บ bot น้อย voice เลยครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็มาที่นะครับ ปุ่มสร้างเสียงนะครับ พอมาที่ปุ่มสร้างเสียงนะครับ เราจะต้องเข้าสู่ระบบด้วย line นะครับ เราก็คลิกเข้าสู่ระบบด้วย line ของเราครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับพิมพ์ข้อความลงไปตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับผมมีข้อความแล้วก็ Ctrl V ลงไปเลยนะครับ ที่ต้องการจะอ่าน เสร็จแล้วนะครับให้กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็คลุมนะครับ คลุมข้อความทั้งหมดที่เราต้องการให้บอทน้อยอ่านให้เรา ก็จะมี pop-up โผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะเลือกเสียงอ่านได้นะครับ เยอะเลยทีนี้ครับเอวาโบคุณงามแม็กนะครับอลันไซเรนเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีน้ำเสียงนะครับ ในการอ่านแตกต่างกันไปนะครับ ผมจะให้เอวาอ่านเป็นคนแรกนะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่มสร้างเสียงตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ระบบก็จะทำการสร้างเสียงอ่านขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่มวงกลมตัวนี้นะครับ ปุ่ม play เพื่อให้เราทดสอบฟังเสียงครับ แล้วก็คลิกเลยครับ
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
โอ้โหนะครับ เป็นเสียงอ่านที่นะครับ ถือว่า เป็นเสียงธรรมชาติใกล้เคียงเสียงมนุษย์อ่านมากที่สุดเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ 3 เว็บไซต์ที่เราทดสอบมานะครับ บอทน้อยนะครับ ถือว่าเสียงใกล้เคียงแล้วก็เสียงน่าฟังที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะแก้ไขข้อความเราก็คลิกไปที่นะครับ ดินสอนะครับ แล้วเราก็สามารถมาแก้ไขข้อความใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เพื่อจะมาเลือกนะครับว่าต้องการเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงใครนะครับสมมติว่าผมอยากให้เสียงแม็กอ่านนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับลองฟังเสียงแม็กดูครับ
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
โอ้โหนะครับ หมายถึงว่าเสียงผู้ชายนะครับ ก็อ่านน่าฟังนะครับอ่ะอลันมั่งนะครับ
หน่วยประมวลผลกลางทำหน้าที่ประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ จากนั้นผลลัพธ์จะถูกส่งไปจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก
สุดยอดนะครับ พอเราอ่านได้แบบนี้นะครับ ฟังเสียงแล้วพอใจนะครับ ในเรื่องของการนำเสียงบอทน้อยไปใช้งานนะครับ จะต้องมีการจ่าย point นะครับ ข้างล่างนี้เขาจะบอกเลยนะครับว่า ถ้าคุณอัดข้อความนี้นะครับ คุณจะต้องจ่าย point ไปเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ 109 point นะครับ แล้วก็เราจะต้องมี point อยู่ในนะครับตัว เว็บของเรานะครับ เพื่อเราจะใช้จ่ายในการ บันทึกเสียงนะครับ ถ้าเราไม่มีตรงนี้เราก็จะโหลดไม่ได้นะครับ ในการโหลดแต่ละครั้งเราก็ต้องจ่ายค่า point ไปนะครับ แต่จริงๆก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะนำเสียงไปใช้ก็คือการแชร์นะครับ เราสามารถที่จะแชร์เสียงนี้นะครับ ไปส่งเข้าไปที่ line ให้คนอื่นก็ได้นะครับ เช่นกดแชร์ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกรูปนะครับ เลือกรูปหรือให้รูปนี้ไปเลยก็ได้ แล้วก็กดไปที่แชร์นะครับ พอกดไปที่แชร์เสร็จนะครับ เราก็ไปเลือกว่าเราจะส่งเสียงนี้ไปให้ใครหรือส่งเข้ากลุ่มไหนก็ได้นะครับ เราจะส่งให้ กลุ่มของเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับเนี่ยอย่างเช่นผมส่งคำว่า my group อย่างเงี้ยนะครับ ผมตั้งชื่อ my group คือกลุ่มของตัวเองไม่เกี่ยวกับใคร นะครับ แล้วก็กดแชร์ไปนะครับ มันก็จะส่งเข้าไปแบบนี้สำเร็จนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะไปเปิดฟังเสียงนะครับใน line ของเรา แล้วก็เอาเสียงไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ หวังว่าการเปรียบเทียบนะครับ 4 เว็บนี้นะครับจะทำให้เราตัดสินใจเลือกนะครับว่าเราจะใช้ บริการจากเว็บไหนนะครับในการเอาเสียงไปประกอบสื่อการสอนของเรานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ